Baby girl ฉันรออยู่ yeah เหล้าผสมโซดาก็แค่ให้มันเด่น Ooh Baby girl เธออยู่ไหนฉันรออยู่ yeah คืนนี้แค่ขอมีเธอข้างๆให้หายเหงา
Baby girl ฉันรออยู่เหล้าผสมโซดาก็แค่ให้มันนั้น Ooh Baby girl เธออยู่ไหนฉันรออยู่ yeah คืนนี้แค่ขอมีเธอข้างๆให้หายเหงา
จะกินเหล้าผสมโซดาหรือกระดกเพียวแบบเหล้าดองยา กินอะไรมันก็เมาเหมือนกันแต่ฉันเลือกผสมโซดาเพราะรอเธอมา เธออยู่ในผับก็ชีวิตผมไง ชีวิตมันธรรมดา ไปเที่ยวแล้วไม่หวังอะไร แต่คืนนี้หวัง Baby girl มาแก้เหงา เธอเต้นอยู่ในผับ ลวดลายมันสลัด เด้งหน้าเด้งหลังสะใจแทบวายเหล้าที่กินรอเพื่อใคร Baby girl ฉันรออยู่ทำไมต้องคิดเหมือนกับคนทั่วไป ชอบกินเหล้ามันหนักหัวใคร Baby girl ฉันรออยู่ yeah เหล้าผสมโซดาก็แค่ให้มันเด่น โอ้ Baby girl เธออยู่ไหนฉันรออยู่ yeah คืนนี้แค่ขอมีเธอข้างๆให้หายเหงา Yeah, uh, yeah. จะเที่ยวทุกวันแล้วใช้เงินใคร แค่ได้เธอและเธอกลับบ้านทุกคืนก็พอแล้วไม่ต้องพูดให้มากมาย ผับเลิกตอนตีวันเธอกลับคนเดียวไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเรารับไปส่งห้องเราได้ไหม จะได้อยู่กันแบบชุปีได้ดู เธอพูดว่าอยากจะรักแท้ในคือหลอกลวง บอกเธอเลยว่าเธอไม่ได้หลอกลวงฉัน เพราะฉันจะไม่หลอกลวงเธอ และฉันจะรักเธอแบบคนรักคนทั่วไป Baby girl แค่เธอพูดมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวใครว่ามา ข้างในผับมันดังเกินกว่าเสียงใจ แต่ในใจฉันตะโกนว่าเธอคือคนสุดท้าย Baby girl ฉันรออยู่ yeah. เหล้าผสมโซดาก็แค่ให้มันเด่น Ooh Baby girl เธออยู่ไหนฉันรออยู่ yeah. คืนนี้แค่ขอมีเธอข้างๆให้หายเหงา
Baby girl ฉันรออยู่